คนที่บอกว่าให้ไปไหว้รองเท้าเนี่ยอาจารย์ก็ลองลองไหว้ดู มันลดทิฐิได้จริงๆนะถ้าใครฟังแล้วก็จะตลกนะแต่อาจารย์ทำแล้วมันลดทิฐิได้จริง พอมันลดทิฐิลดอัตตาตัวตนได้นะมันภาวนาไปเร็วมากเลยนะ มันภาวนาไปเร็ว มันไม่คล่องไม่คล่องไม่ขัดการภาวนาไปช้าเพราะอะไรอีโก้เราเยอะ ตัวตนเราเยอะตัวตนเราหนา ใครก็ตำหนิเราไม่ได้แม้แต่ครูบาอาจารย์ตำหนิเราก็ไม่พอใจ เห็นไหมว่าใครตำหนิเราไม่ได้ก็นั่นไงไอ้คำว่าไม่ได้ของเรานั่นแหละ ใครมาว่าเรานิดหน่อยก็ไม่ได้นั่นแหละอีโก้เราตัวอีโก้นี่แหละตัวอัตตาตัวตนเรานี่แหละที่มันให้เราภาวนาแล้วมัน มันดันไม่ไปสักทีอ่ะ มันไม่ทำให้เราได้ ก้าวหน้าสักทีอ่ะมันเหมือนมันเป็นขวางกั้นเราไว้อ่ะมันไม่ทะลุกำแพงสักทีอ่ะ ก็เพราะอีโก้เรานี่แหละเพราะอัตตาตัวตนเรานี่แหละ ใครว่าไม่ได้เราเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมก็ตัวตนเราทั้งนั้นเนี่ยแต่เราก็ไม่ยอมรับว่ามันเป็นตัวตนเรานะ เราก็ว่าเฮ้ยกูก็ดีอยู่นะกูทำดีแล้วมาว่ากูทำไม ความเป็นอีโก้ความเป็นตัวตนเนี่ยทำให้เราเข้าถึงธรรมช้า ลดอัตตาให้ได้เร็วๆที่สุด ประเด็นแรกนะลดอัตตาให้ได้เร็วที่สุด ทำยังไงก็ได้เพื่อลดอัตตาตัวเองให้ได้เอาตรงนี้ก่อนเลย เอาเรื่องนี้ก่อนเลย ถ้าลดอัตตาได้ลดตัวตนได้ลดอีโก้นะ ลดอีโก้ มันจะไปได้พัฒนาได้เร็วภาวนามันจะไปแบบไหลลื่นเลยนะ มันจะไม่ติดไม่ข้องไม่ขัดไม่คาอะไรทั้งนั้นนะ หลักสำคัญมันอยู่ตรงนี้เราไม่รู้ เราไม่รู้หลงภาวนาไปสามสิบปี อีโก้ยังมีอยู่ แต่ประสบการณ์ภาวนาโอ้โหนานมาก เพราะฉะนั้นลดอีโก้ก่อนเลยถ้าอยากภาวนาไปได้เร็วไปได้คล่องไปได้ไหลลื่นนะ ลดอีโก้ก่อน ไม่ต้องกลัวถ้าไม่ต้องกลัวว่าใครจะดูถูกเลยอย่าไปทำให้ใครเห็นถ้ากลัวเขาหัวเราะเยาะนะอย่าไปทำให้ใครเห็นแค่นั้นเอง เขาหัวคนหัวเราะเยาะเขาไม่รู้เขาไม่เข้าใจเขาเป็นเรื่องธรรมดาที่เขาจะหัวเราะเยาะเราก็อย่าไปทำให้ใครเห็น หลักการภาวนาไม่ได้มีอะไรเยอะหรอกหนึ่งคือลดอีโก้ให้ได้ก่อน สองคืออธิษฐานลาพุทธภูมิ สามอธิษฐานขอจบในชาตินี้ ขอบรรลุธรรมในชาตินี้ ไม่ปรารถนาที่จะไปเกิดแล้วขอบรรลุธรรมในชาตินี้เลย อีกข้อหนึ่งคือ อธิษฐานขอขมากรรม กรรมที่เราจะต้องไปชดใช้อีกภพต่อไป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 เนี่ยที่เราเคยทำกับคนที่ เราเคยกระทำกับคนที่ตอนนี้เขาไม่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์เขาไปเกิดยังภพอื่นแต่เราเคยเกิดชาตินึงเราเคยเกิดเคยสร้างกรรมกับเขาไว้ แล้วถ้าเราไปเขา เขาได้มาเกิดในชาติหน้าแล้วเราไปเกิดในชาติหน้าเราก็ต้องไปชดใช้กับเขามันมีอีกเยอะโจทย์เรามีอีกเยอะ เพราะฉะนั้น ตัดโจทย์ด้วยการขอขมากรรม ขอขมากรรม ทุกภพทุกภูมิที่เราเคยทำไม่ดี ทุกชาติทุกกับทุกกันที่เราเคยทำไม่ดีกับคนอื่นขอขมากรรมให้หมด อธิษฐานขอขมากรรมทุกครั้งที่นึกได้ อืมอธิษฐานก็คือความรู้สึกเรานี่แหละ ขอการขอขมากรรมมันเหมือนการที่เราแผ่เมตตาออกไปอ่ะอืมเคยแผ่เมตตาไหม นั่นแหละแผ่ความดีออกไปอ่ะ อธิษฐานแล้วความรู้สึกเรามันก็จะไปด้วยอ่ะคือการขอขมากรรมก็คือการไม่ไม่อะไรไม่ไม่กล่าวโทษไม่โกรธไม่เกลียดใครแล้วอ่ะ ขอจบสิ้น ให้อภัยทุกอย่างให้อภัยทุกคนให้อภัยทุกดวงจิต ที่เคยกระทำกรรมร่วมกันมา ที่เคยกระทำไม่ดีร่วมกันมา มันต้องควบคู่กันไปนะ นั่นแหละ ที่อาจารย์เอามาบอกนี่แหละมันคือเทคนิค ที่ทำให้เราสามารถบรรลุธรรมได้ในชาตินี้ แล้วเวลาเราภาวนาเนี่ยเราไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่นนะ ให้เราอยู่กับการรู้เนื้อรู้ตัวอย่างที่อาจารย์ผูกเชือกให้ ก็ให้อยู่กับการรู้เนื้อรู้ตัวนี่แหละ ความคิดพอมันแวบเข้ามาเราต้องตัดออกไปนะ คือเราจะต้องทิ้งมันเลยแล้วกลับมารู้ตัว ทิ้งสลัดมันออกไปแล้วก็กลับมารู้ตัว เราอย่าให้มันมาเกาะเราความคิดมันชอบมาเกาะเรา เพราะความคิดคือตัวผลิตกรรมจะกรรมดีกรรมชั่วมันก็คือตัวผลิตกรรม ถ้าเราไม่อยากมีกรรมดีไม่อยากมีกรรมชั่วเลยเราก็ต้องไม่ต้องผลิตกรรมไง การไม่ผลิตกรรมก็คือการแค่กลับมารู้ตัว กลับมารู้ตัวหนึ่งครั้ง ความคิดอาอาจารย์จะยกตัวอย่างเรากำลังจะคิดดีหรือคิดชั่วก็ช่างแต่มันก็คือการสร้างกรรมดีกรรมชั่ว แต่ถ้าเราดึงตัวเองกลับมารู้ตัวไอ้กรรมดีกรรมชั่วไม่ได้ก่อตัวเลยกรรมดีก็ต้องชดใช้นะกรรมชั่วก็ต้องชดใช้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเอาทั้งกรรมดีกรรมชั่วกลับมารู้ตัวอย่างเดียว เติมความรู้สึกตัว สะสม ฐานฐานของสติ สติปัฏฐานสี่สะสมสติ สะสมกำลังของสติ สติที่มันมีกำลังเนี่ย มันจะไปตัดอารมณ์ให้เรา มันจะไปตัดวงจรของความคิดให้เราเพราะปกติเราต้องคิดวนอย่างนี้ทั้งวันใช่ไหม เรื่องนึงจบเรื่องใหม่มาเรื่องเก่าจบเรื่องใหม่มาเรื่องเก่าจบเรื่องใหม่มา ทุกกับทุกกันเราก็จะเป็นอย่างนี้แต่เรามาฝึกรู้สึกตัวมันกำลังจะคิดปุ๊บพอเรามารู้สึกตัวมันจะจบไปแล้วเรื่องนั้นอะตัดไปละ แล้วพอมันจะไปเรื่องใหม่เราก็กลับมารู้ตัวอ่าเรื่องนั้นก็ตัดไปละพอเราจะไปคิดเรื่องใหม่เราก็กลับมารู้ตัวมันก็ตัดไปละทำให้วงจรของความคิดเนี่ยมันกระท่อนกระแท่นกระท่อนกระแท่นกระท่อนกระแท่น มันจะได้ไม่เป็นวงจรของการไปเกิด วงจรของการไปเกิดก็เป็นอย่างนั้นแหละ มันไปเกิดจากวงจรความคิดเรานี่แหละ คิดชั่วแล้วก็ไปพบที่มันไม่ดี คิดดีแล้วก็ไปพบที่มันดีๆแต่มันก็คือการให้เราไปเกิดนั่นแหละ สร้างภพสร้างชาติให้เรานั่นแหละ การรู้ตัวเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากนะมันไม่ต้องใช้ความคิดด้วย มันเป็นการกระทบแล้วรู้สึก กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว เราสะสมการกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวแค่เนี้ย แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆตื่นรู้ขึ้นมาเอง มันไม่ใช่ว่าอธิบายได้นะว่ามันจะเกิดเอ่อวันนี้เราฝึกแล้วมันจะเกิดยังไงวันนี้เราฝึกแล้วมันจะเกิดยังไงมันอธิบายไม่ได้แต่มันจะรู้ด้วยตัวผู้ปฏิบัติเอง ผู้ปฏิบัติเองเท่านั้นจะเป็นผู้ที่รู้เอง อย่างที่อาจารย์บอกสมมติว่าเรามีอาการ ปวดท้องอย่างเงี้ย เราปวดแทบตายเลยแต่ไอ้คนนั่งข้างๆเราเนี่ยเราบอกว่าเราปวดท้องเนี่ยเขาปวดกับเราไหม เขารู้สึกเหมือนเราไหม นั่นแหละสิ่งที่อาจารย์บอกก็คือเราเป็นคนคนที่กระทำเองเราจะเป็นผู้ที่รู้เองเข้าใจเองเราเป็นนักภาวนาเองต่อให้คนที่มาดึงมือเราไว้จับมือเราไว้ตลอดเวลาก็ไม่ได้รับรู้อาการของเรา ไม่ได้เข้าใจสภาวะที่เรากำลังเป็นอยู่ เราจะเป็นผู้เข้าใจเพราะเราเป็นผู้ฝึกเราจะเป็นผู้เข้าใจเอง เวลาเรารู้ตัวไปเนี่ยนะเราสัมผัสไปเนี่ย ความคิดที่มันชแวบไปเนี่ยเราจะเป็นคนเห็นนะ หรือว่า เดินมาเกือบวันแล้วยังไม่มีใครเห็น ความคิดแวบไปเนี่ยเราต้องเป็นคนเห็นนะหรือว่าเดินไปคิดไปถูไปเถียไปไถไปคิดไปด้วย ผ่านการรู้ตัวเนี่ยมันพอกพูนขึ้นมาให้ได้ มันมีพลังอำนาจขึ้นมาให้ได้ แล้วเดี๋ยวเราจะรู้ว่าพอมันมีพลังอำนาจแล้ว เราจะมีสิ่งที่มาคอยทำงานให้เรา